สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ เฮา แบบบ้านๆ แบบใดติ ไป เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย
ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใส่บักพริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางเฮาลงไป พอเห็ดฟางเฮาสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกเฮาลงไป แล้วก็ปรุงรส ผงนัว รสดี ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยคุณตู่ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เสร็จแล้วแกงเห็ดฟางเฮาแบบบ้านๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ เฮา แบบบ้านๆ แบบใดติ ไป เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย
ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใส่บักพริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางเฮาลงไป พอเห็ดฟางเฮาสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกเฮาลงไป แล้วก็ปรุงรส ผงนัว รสดี ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยคุณตู่ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เสร็จแล้วแกงเห็ดฟางเฮาแบบบ้านๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ เฮา แบบบ้านๆ แบบใดติ ไป เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย
ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใส่บักพริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางเฮาลงไป พอเห็ดฟางเฮาสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกเฮาลงไป แล้วก็ปรุงรส ผงนัว รสดี ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยคุณตู่ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เสร็จแล้วแกงเห็ดฟางเฮาแบบบ้านๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ เฮา แบบบ้านๆ แบบใดติ ไป เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย
ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใส่บักพริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางเฮาลงไป พอเห็ดฟางเฮาสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกเฮาลงไป แล้วก็ปรุงรส ผงนัว รสดี ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยคุณตู่ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เสร็จแล้วแกงเห็ดฟางเฮาแบบบ้านๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ เฮา แบบบ้านๆ แบบใดติ ไป เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย
ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใส่บักพริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางเฮาลงไป พอเห็ดฟางเฮาสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกเฮาลงไป แล้วก็ปรุงรส ผงนัว รสดี ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยคุณตู่ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เสร็จแล้วแกงเห็ดฟางเฮาแบบบ้านๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูพิเศษ พิเศษแบบใด ไปตลาดไปได้เห็ดฟางมาเคิ่งโล 75 บาท แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆ